โอ้ย คนคือหลายแท้น้อ สบายดี สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สุผู้สุคนเลย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวสุขคนอินดี้พี่น้อง หลังจากเมื่อคืนนี้พากันอันหนักเติบเนาะ <laughs> มื้อนี้ก็เลยว่าสิพาเพิ่นไปเล่นน้ำตกตาดตายึกเสือพี่น้อง แล้วก็แต่ว่าก่อนไปเราสิพาเพิ่นมากินข้าวอยู่ที่อ่าลาวาคาเฟ่เนาะ แต่ว่าเข้ามาคนหลายแรง บ่รู้ว่าสิมีบ่อนนั่งจักบ่นี่นะ เดี๋ยวเบิ่งก่อนเนาะว่าสิมีบ่อนนั่งบ่ เดี๋ยวผม นั่งหั้นบ่ เพราะว่าเพิ่นสิเพิ่นสิกางร่มให้
เออสิกางร่มให้
แม่น ตอนนี้เราพาเพิ่นมาลาวาคาเฟ่เนาะ แขกหลายเลยมื้อนี้นะ มา มานั่งอยู่พี้ก็ได้เร็ว ให้เพิ่นกางร่มให้ รู้สึกว่าคนหลายแรง เออไปย่างเด้อ ตอนนี้เราก็ไล่โต๊ะแล้วเนาะทุกคน เดี๋ยวสิให้ยายเพิ่นนั่งนี่เพราะว่าโต๊ะมันบ่พอกันมันคนหลายหลาย ให้เพิ่นนั่งรวมกันอยู่นี่เดี๋ยวพวกเราสิไปนั่งอยู่พู้นเนาะให้เพิ่นเคลียร์โต๊ะให้ แยกโต๊ะกันกิน <laughs> อะเออบอกเพิ่นแหน่เด้อเมนูอาหาร
เจ้าว่านั่งนี่ก็ลงตัวแล้วมั้ง
นั่ง นั่งเลยก็ได้ข้อยไปนั่งกับหมู่อยู่พู้นก็ได้
อ๋อ ผมบ่ยาก
แม่นบ่
ผมนั่งใส่ก็ได้ ให้แขกนั่งก่อนผมผมบ่ยากครับผมห่อก็ได้
ครับ <laughs> เดี๋ยวเลือกเมนูอาหารก่อนเนาะทุกคนตอนนี้ ใส่ยังอีกจักคน อีกสองเนาะ
เจ็ดแปดเก้าสิบอะไรนี่
เกมนั่งนี่
พอดีแหละ พี่เกมมานั่งนี่กับอีกผู้หนึ่ง พวกข้อยสิไปนั่งพู้นกับเฟรม พ่อนั่งนี่กับพี่เกม เดี๋ยวผมสิไปนั่งพู้น อิ่มแล้วเอิ้นแหน่เด้อ <laughs> ไปเฟรมเรา ไปหาที่นั่งเรา ที่นั่งนี่บ่ วุ่นกัน <laughs> ตอนนี้เราก็มารอท่าอันนี้เนาะพี่น้อง
เราถาขนมปัง
หาเมนู <laughs>
พี่ตลก
นั่งคนละที่กันเนาะเพราะว่ามันโต๊ะบ่พอกันก็เลยแยกกันนั่ง เพราะว่า
สวยจังเลยอะ
มันโต๊ะเราคนเราหลายหั้นนะ มันเหลือโต๊ะ
ชุดใหม่สวยไหมคะพี่น้อง
สิบกว่าคนเนาะ แล้วก็แขกทางร้านเพิ่นก็หลายแหน่เนาะพี่น้อง บรรยากาศก็ดีดีแหน่จักหน่อย
บ่ฮ้อน
เรานั่งหกคนนะนี่
ปานนั้นปากช่องสิหนาว ร้อนแต่บ่ร้อน
เออ มื้อนี้ร้อนเนาะ มื้อนี้อยากร้อนพี่น้องเอ้ย
จักองศาวะคือร้อน
อ่า กินแล้วเราก็สิไปตาด เอ้ย ไปคาเฟอันนั้นเนาะ
คาเฟ่ตัวนั้นคือสิเย็นอยู่แล้วเนาะ
คาเฟปากซ่องไฮแลนด์ แล้วก็
ปากซ่องไฮแลนด์
ไปตาดตายึกเสือ เบิดเท่านั้นแหละพี่น้อง แล้วก็กลับมาเนาะ ก็อันนั้นแต่บ่มี plan หยังหลาย เพราะว่าทริปนี้นะมันแบบ อยู่ลาวใต้มันสิ ส่วนหลายมันเป็นแบบ adventure หั้นนะพี่น้อง มันสิแบบลุยๆแหน่เออ
ผจญภัยแหน่จักหน่อย
บัดกลุ่มที่เรามาก็มีแต่ผู้ใหญ่หั้นนะ
แม่น
บาง แบบว่าบางคนเพิ่นก็แบบว่าเมื่อยเนาะพี่น้อง
เมื่อย
เราก็บ่อยากพาเพิ่นไปแบบลุยๆหลาย เอาแบบหน่อยหนึ่งซะ
ไปแบบเตื้อม ๆจั่งรู้สึก
เออไปแบบเตื้อมๆมันจั่งมันจั่งบ่เมื่อยเนาะพี่น้อง
ความม่วน
บ่อยากให้เมื่อยหั้นนะ
เพราะว่าเรามาเที่ยว
ก็เลยว่าเอาส่ำนี้ ส่ำที่แบบว่า สมมาพาควรนะครับทุกคน ผู้สาวก็หลั่งมาหลั่งมา บ่มีโต๊ะนั่ง โต๊ะหั้นมันหลายอยู่แต่ว่ามันแดด
สบายดีพี่น้องขอบ้านเอ็นกล่องจ้ะ
มันทันได้เห็นแต่ตั้งอยู่โคอยู่
อ๋อจะบ้านในปิ่นใช่ข่อย
<laughs> ผู้สาวก็แบบ โอ๊ย มันสิหยัง
เปิดว่าหางานอยู่บ้านกู อืมลำมาดิ
สู้ข้อยคืออยู่ว่าข้อยใส่
มันสะท้อนเลย
ข้อยคืออยู่ว่าข้อยใส่เสื้อ
นี่มานั่งนี่ห้ามยับเฟบอย่ายับ
ไปเจ้าน่ะ
อย่ายับ
เน่ต่าง
ไปนั่งหันบ่คอน ไป
ว่าสิเคินข่อยฮะ
ไปบ่คอนเขินสาวตีบพี่น้อง <laughs> อะไร
กลางเอาก็
สิเขินเฮ็ดหยังกันน่ะว่ามักผู้สาว
ลาว
ผู้สาวละ
อืมแพ้ค่อยนำ
เฮ็ดหยัง
แพ้ค่อยนำ
เฮ็ดหยัง
ขอเสียลงสตรีโอ้ยทาย
หัว
<laughs>
หัว รั่วแล้วปวมขึ้นน่ะ
อุ๊ย ดูอะ
มีสอง
รั่ว
อันนั้นแค่
คนหญิงเลย
อันนั้นแค่น้ำจิ้ม
เนาะ
เมื่อคืนนี่เป็นจั่งใดเมื่อคืนนี่คือหนักแท้
เมื่อคืน โว้ยไพ่หนัก
เจ้า <laughs> บ่น่ะเออบาคอนติ
แม่นบ่ แม่นบ่
อันนั้นบ่ค้อน อันนั้นแค่น้ำจิ้มเด้อเด้อสิบอกให้พวกข้อยหั้นเนาะ
สู้เป็นบ้านไหน
เมามามีแต่เรื่องสิบแปดบวกคนพากันเว้า
<laughs> แม่นบ่ไผเว้าอิหยังเขาบ่ได้เว้า
อืม
เรื่องอื่นก็มานอนนะบักซุกจัดการ
<laughs>
เดี๋ยวมื้อแลงข้อยสิเฮ็ดคืน
เออ
เอ็ดโลด
มาแล้วนะไม่เคยกลัวนะครับเออ <laughs> เมื่อคืนนี่บ่าวคอนจั่งใดไปเอาเสื้อเด็กเสิร์ฟไว้
เอ็ดเลยเนาะเนาะว่าเอ็ดเลย
เจ้าของนั่นล่ะ
เอาเสื้อแขนยาวเด็กเสิร์ฟไว้ว่าสิไปส่งเขายังบ่ทันไปส่งซ้ำเลยนะ
เจ้าของนั่นล่ะ
บ่น่า
เฮ็ดอะไร
เออเขาอย่างมา
<laughs>
ไกลว่ะ
แต่ว่าน้องอาก็สองจอกเต้นเอาว่าซั่น <laughs> ได้ทิปสองร้อย
สองจอกเมา
ได้ทิปพันจอกสองร้อยสามร้อยผัว
สามพุ่นติ เออ ค่าเต้นร้อยหนึ่ง
ค่าเต้นนำร้อยหนึ่งป๊าเอียโคตรคุ้มทั้งอิ่มทั้งได้เงิน
พอแล้ว เมาอย่างเดียวคือหนูบ่ได้อะ
เฟ่มากูเมา
เดี๋ยวถามเมนูเฮามาเนาะพี่น้องงานมาดิแขกหลายหลายจะเป็นสิเสิร์ฟโต๊ะไล่ก่อน
กินอย่างเดียวยังบ่ได้ แขกหลายเนาะมื้อนี้ก็ดิ
อืม
ปกติมาบ่มีหยดคน
ป๊าดระบาวคอนสาวงามมาเสิร์ฟ
ไปไสล่ะ
อืม
อืมบ่าวสุกคารมดีเลย
มักบ่ผู้สาวลาวนะ
มาก
<laughs> ເຫັນໃຜກໍມັກເບິດ ວ່າແຕ່ເປັນຄົນ ລາວ บ่คอน <laughs> ຕົກລົງເຈົ້າຊິ
เออเห็นไผก็มักเบิดตายแล้วเนี่ย
นี่นี่อ้าว
ມັກຜູ້ໃດ ເຈົ້າຊິມັກຜູ້ໃດ ຊິມັກສາວຕີບຢູ່ບໍ່
สตีฟ
มาจีบข้อยแต่ไปลมผู้สาวคนอื่นพี่น้องเอ้ย
<laughs> ເຫັນເດັກເສີບມາຄືວ່າຊິໄປມັກເດັກເສີບບັດນີ້ ອ້ າຍ ບ່າວຂອນ ຍາຍ ຍາຍຕີບຍາຍ ກິນແລ້ວກໍເດີນທາງຕໍ່ເນາະ ອືມ ນັ່ງຄູ່ກັນອີກໄດ
บอกไปอีกแล้ว ขอบคุณครับ
ອຸ້ຍ <laughs> ຂອບຄຸນຄັບ
เจอว่าแนวใด
เออ
เนาะ
แล้วขอบใจเด้อคือว่าเจ้าหั่นบ่ค่ะ
<laughs>
เขาเว้าบ่เป็นดอก
บอกคุณสาวน่ะเสียงสองเสียงสาม
ຂອບຄຸນ ບໍ່ ປົກກະຕິແບບຂອບຄຸນຄັບ ຂອບຄຸນຄັບ
เว้าธรรมดาอยู่สูงหันใส่
ก็แนวนี้นะ
ຂອບຄຸນ
ร้ายข้อย
ของของก็แนวของก็แนวนี้นะ
ຄັບ ຂອບຄຸນຄັບ ขอบคุณครับ
แต่ซะ
<laughs>
กาจะรีโพดมึงนั่น
ຖ້າດັງກວ່າໝູ່ໃນຄາເຟນະ <laughs> ຄືສັ່ງດີໄວລຸ້ນເທສດີນະ
ละลายละลาย
<laughs> ຕ້ອງຍົກເສື້ອຂຶ້ນເບິ່ງຢາກເຫັນ
<laughs>
ช่องหลุดตูดนะฮะ
<laughs> ກາງເກງຫັ້ນ
เนี่ยกันนะ
ກູຍັງໃສ່ໄດ້ <laughs> ຄວາມຫົວມັນຄວາມໃຫຍ່
ว้าวเป็นเสียเป็นเสียเลยเด้อมาละ
ผ่านปะ
เป็นกระตัก
อ๋อ ทำไมรวยจังน้องเฟรมกี่แสนน่ะ
ไม่รู้นับไม่เป็น
<laughs> เอาอันละห้าหมื่น
เฮ้ยมาเอามา เอามาไงแบ่งไม่ได้แบ่ง
อันนี้ก็แสนหนึ่งเป็นวันนี้
แมน
แสนหนึ่ง
สองแสน
สองแสนสามแสน
สามแสน สี่แสน
ห้าแสนหก
ห้าแสน หกแสนบาท
พันหนึ่ง
มีเงินพันหนึ่งพุ่นนะ
มีเงินหกแสนบาทเลยเหรอเนี่ย ยังอีกห้าหมื่นจังพันหนึ่ง
พันหนึ่งในหกแสน
แม่น
หกแสนห้า
แฟนอีก
บาทรวยเกินน้องเฟรมมีเงินเป็นเป็นแสน
ให้คนมีแฟนสิเป็นเป็นอันนั้นเหงาแฟนแค่เลยปุ๊บสบตากัน
ก็คอนเต้นเงาซาตีเบิ่งหั่น
เขาเต้นบ่
แค่เลย
คิมิโนโตะได้
เป็นเมื่อคืนเขายังเต้นบ่
เต้นไหม
แล้ว
เป็นเขาเต้นบ่เป็น
เป็นเหงาแฟนใน
เฮ็ดหยัง
ติ๊กต็อก คันนี้มาแค่เลยปุ๊บสบตากัน
บ่คอนบ่ว่าเต้นเงาะซาตีบนั่นติซาตีบ
มื้อแลงกินอยู่มื้อแลงน่ะ
โอ้ยเปลี่ยนเรื่อง <laughs> เป็นเปลี่ยนเรื่อง
บ่กินหรอก
นี่นะพอได้ป้าไปเก็บแห้งไว้กินมื้ออื่น
ตะกี้ไม่จะให้ขมือเนาะ
เออ
อืมยังเขากินคู่มื้อบ่ตะกี้
เออ
ว่าอยู่มาข้อแข็งเพิ่นมาเมาแล้ว
นั่งไกลกันแท้ ขยับเข้าในติ
พ่อแข็งยังบ่เห็นมันอยู่ข้อจอกมันคือ
เฮ็ดคือรังเกียจกันนี่เนาะเฟรมเนาะ
อืม
โอ้
เออ
รังเกียจหยังให้เฟรมพี่เฟรม
ยกินบักมะเมามาหนึ่ง
โอ้นั่ง
ตัวนี้
เฟรม
นั่ง
นี้
เปลี่ยนมานั่งแล้ว
ซื่อๆเพิ่นกินเบิด
โอ้ยนั่งมานั่ง
เฟรมมานั่งสิ
เห็น
เขาโทรไปซั่นนี่
ตีบยับเข้าในติเออเฮ็ดคือไกลกันแท้ มันก็ไกลกันโพดยับเข้ามาติบ่าว
มันแดดจ้า
มันแดดเนาะ
คอน
มันแดด
บ่แลดดอก
มันแดดมันแดด
โอ้ยมันแหง
ยับเข้าใกล้กันได้ดี
มันแดด แดด
ตากัน ใจนั้น
ใช่ล่ะอาโปอะ
ละครเปลี่ยนเรื่องอีกแล้ว
บ่ให้เปลี่ยนเรื่องอิหยัง
<laughs>
เดี๋ยวเราจะได้ก็มาหากินข้าวหาเนาะคืน
นี่ไงปลา
ของเราเหรอ
บออาหารเหลือ <laughs> จะเอาบ่
อ๋อ นึกว่าของเราตกใจ
<laughs> น้องเฟรมมาของเฮาเหรอเขาเก็บจาน
มันนั่นแหละทบ้านนี้
ค่าเรียนเขาได้มื้อจักบาทเนี่ยคน
บ่
เพิ่มมาพักน่ะ
อุ้ยเพิ่นยื่นให้กัน พี อาร์ มึงมา อุ้ยเพิ่นยื่นให้กันอุ้ยบุย
เฮ็ดให้กันหายก็บ้างลง
อุ้ยเพิ่นยื่นให้กัน
อยู่ในกัน
สาวตีบนี่ไปไสก็บ่ตายเนาะ
อื ม
เพราะมีผู้บ่าวต่ออยู่หั่น
ขอบคุณครับพอแล้ว
<laughs>
ไปอยู่ไทยนำกัน
ไปบ่ตีไปอยู่ไทยนำบ่คอน
ล่าสุดส่วนกันไปอยู่ไทย
ไปเนาะ
ล่าสุดบ่คอน
บ่ได้ไปโลกมันไหน
เออบ่ให้เฮ็ดดอก
เอ้
ข้อยก็สิเซาข้อยสิเซาปีนี้ล่ะเฮ็ดมัน
ย เอ้ยจะสิเฮ็ดหยังบัดนี้
สิไปเฮ็ดงาน
เออสิเฮ็ดงาน
พอแล้วเมื่อย
ไอ้คอนสิไปอยู่ต่าง
<laughs>
ทำไมเฮ็ดบ่เป็น
ประเทศบ่
ถ้าได้ไป
น่ะเหรอ พอแล้วจ้า
ถ้าบ่ได้ไปก็
คันเจ้าได้ไปต่างประเทศทักหาข้อยแหน่เด้อ
มึงสิเฮ็ดหยังอ่ะ
เอาขอไปเฮ็ดงานนำเนี่ยที่ขาดำหน้าอยู่บ้านเนาะอ่ะ
มันได้แบกอันนั้นนะ
ครับ
โอ้ยสันใหญ่อยู่ดอกข่อยิ
ตักให้หนูหน่อยส
โอ้ยตักให้แขกก่อน
แบกกระสอบข้าวยังได้
อ่าหนูไม่ใช่แขกเหรอ
ได้อยู่ ขอบคุณครับ
โอ้ขอโทษค่ะ
ทักให้
ตักให้คนลาวแล้วบัดนี้
ครับ
โอ้ยกูตักเองกูก็ได้นะ
พูด
คันสิถิ่มเปะมานั่นก็ดี
ว่าก็ตักให้เฟรมขอบคุณครับเฟรมมาตักให้คอนคอนมาขอบคุณครับตักให้ตีบโอ้ยกูตักให้
เอ้ยกูตักเองก็ได้
ตั้งตักให้ยาก่อน
ขอบใจเด้อ
ขอบคุณค่ะ
อืม
โอ้บักสตออยู่เมืองปากซ่องสงสัยมารวมอยู่ปากยาเบิด
เบิดสวน
อืม
อืม
จะมามักคนขอบคุณค่ะ
แต่ว่าตำผ่าน
อันไหนแซ่บบ่
อร่อยบ่
ตำดิบมันแซ่บ
ตัวนั้นบ่ปานใด
นี่ผัดคะน้ามาแล้ว
เอื้อยเอาใส่รวมใส่เกาขุนเลยบ่หรือว่า
ร่วม
จ่ายต่างหาก
ใช่
รวมมันวะมันจะต่างหาก
แต่ตั้งหากกันแหละ
ต่างหากครับ
บ่รวมดอก
อันนี้คือคะน้าหมูกรอบ
ครับ
ครับเธอที่ล่าโอ้ย
เห็นดีมักกิน เผ็ดเว้ย
อันนี้
อ๋อผ่าน
เดี๋ยวสาวตีบจะเลี้ยงเองนะขอบใจเด้อ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบใจเด้อ
ขอบใจสาวตีบเด้อ
ขอบใจสาวตีบเด้อ
ขอเป็นเจ๊หนึ่งวันนะคะเจ๊กระเป๋าเป๋
จะเลี้ยงอีดีไหน
บ่หนา
บ่น่าแหกอีดี
<laughs> มาหนาแห้งกันดีวะ
คิดว่าเออคิดเบิ่งก่อนหลังกล้องจะว่ากันว่าบ่น่านะ
มากระเป๋าปลาซุกสิมันข่อยจ่ายบ่ได้ดอก
อืมมากับปลาปลาสุก
ยังเกาะปลาสุก
อืม
ปลาปลานี่
แต่อีตนประปาสูยังกินเงินจะหาพันกีบ
<laughs> ห้าร้อย
เอ้ยข่อยจะซกกับปั้นเจ้าตาสวดข่อยหายเจ้าแล้วอยู่ห้องพี่ชายอีก
อ้าว
แม่นบ่
หาโลฮะ
แล้วตีลูกตอนนั้นที่จะมาหมูตีเพิ่นในตอนนั้น
หาพันหันตัวอันนั้นเด้ตัวเจ้าให้ข่อยไปซื้อน้ำให้เจ้าสิบห้าแต่ว่าน้ำมันสิบ
อืม
ก็ยังหาพันกีบ
อ๋อมึงสิคืนกู
เออ
อ๋อ
ຂ້ອຍໄດ້ບອກບໍ່ ຂ້ອຍເຖິງ จะสิบ่เอา
สุดอันนี้
ຂ້ອຍກໍບອກລາຄານ້ຳນະ ຈັ່ງໃດຊິວ່າໄປເດີໄປເດີ
อืม
ຫ້າຮ້ອຍຂ້ອຍໃຫ້ແລ້ວ
มันเฮ็ดเต็มบ่ได้
ห้าร้อยจะให้ข่อยตอนไหน
อุ้ยไอ้สุกใบพันบาทข่อยเด้ทุกคนยื่น
ใบฟันบาทเลยบ่
<laughs> ใบพันบาทข่อยทุกคนยื่นให้เจ้าเด้เจ้าก็ทอนมาข่อยห้าร้อย
อ๋อเข้าใจแล้ว
ตอนเที่ยงซะมา
อืม
เข้าใจ
ขนาดเพิ่นบ่ได้อ้า
อย่ามาทำชิกยิกใส่เรานะ
อ้าขนาดเพิ่นบ่ได้ให้จ่ายค่าจำบัตรเรายังว่าค่าจำบัตรกูโอ้
เออแต่แต่ที อี อาร์ ออกก่อน
บ่อยากขัดคอเพิ่น
ฉันจะหยิกสิ้นน้อยเธอนะ
อุ๊ย
โอ้โฮ
เธอจะหยิกสิ้นน้อยฉันเลยเหรอ
อืมสิหยิกสิ้นน้อยขาดเลยอ่ะ
ลองของนั่น
<coughs> สิ้นน้อยฉันเจ็บนะ
หือ คือลงแค่ของน้ำ ลงหยัง บ่ทันได้ลงส่งให้เขาเบิ่งซื่อ
<laughs>
โอ้ขอบคุณค่ะ
ส่งให้เขาเบิ่งซื่อ
อุ๊ย บอกก่อนตาไข่ตาตีบ
บ่สุกได้แล้วบ่
ฝากให้หนูหน่อยสิคะ
บ่สุกได้แล้วบ่
พอใจแล้ว ต้องเช้าเจ็บแล้วคนไหน
อืมมาแล้ว
อืม
หมูกรอบ
อืมมันก็แล้วนะบ่าว
เออขอบคุณค่ะพี่ขอน
อุ๊ย
เว้าดังหลายเว้าดังหลาย
อุ้ย
โอ้ sorry ค่ะ
ไม่ต้องเตือนว่าต้องเรียกว่าอาเซีย
อาเซียก่อน
เสียขาด
อาเซียลั่นมันนี่หนีใจอยู่
เสียขาดครับ
อืม
เสียขาดครับ
เสียมันสำปะหลัง
เสียมันสับปะหลัง
<coughs> อะไรคือมันสับปะหลัง
บ่จักเขาเอิ้นมันหยังอยู่พู้น
สำปะหลัง
มันสำปะหลัง
มันสับปะหลัง นึกว่ามันสับปะหลัง
เขาบอกเนาะมันดังก็สิว่ามีแต่มึงอยู่นี่
ฮะ
มันจะเสีย
โลกทั้งใบเป็นของฉันคนเดียว
เจ้าบ่เคยได้ยินบ่อันนั้นเพิ่นมาบอกหั้นเดะว่าเฮาสิเฮ็ดหยังเขาก็บ่จื้อว่าเฮาเฮ็ด
อืมเขาก็บ่จื้อเขาดอกมื้ออื่นเขาก็บ่จักเรา
อือ
อืมเป็น
เขาบ่จักฮอดชื่อเราซ้ำ
เฮาอยากเฮ็ดหยังเฮ็ดโลดบ่มีผู้ใดสิจื้อเราตลอดไป
อืม อืมเขาก็แปลกตา
แม่นแล้วนะ
ครั้งแรก
เขาบ่ได้จักชื่อเจ้าเลย
อืมจักกี่โล
อืมที่นอน
<laughs> คันมึงไปโดดลงหาเขาก็จื้อมึงอยู่สามมื้อ
เออ
อืม
เพราะเขาก็สิลงข่าวให้ที่ที่เหลือเขาก็ลืม
บาซูฆ่าตัวตาย
โหไผสิไปฆ่าตัวตายเฮ้ย
ด้วยการโดดเออรีสอร์ทลาวาลาวารีสอร์ท
หือ ยังโสดยังซิ่งอยู่ไผสิไปฆ่าตัวตายเนาะอา
คันไอ้สุกฆ่าตัวตายพอดีข้อยสิว่าเลา อันมีคนขาศัลยกรรม
<coughs> ฆ่าศัลยกรรม
อิหยังเกาะข้อยลืม
บ่สิว่าเจ้าสู้กับสาวอา
ฆาตกรรม
เออฆาตกรรม
มารวยกันก็ฆ่ากันเองตีนถีบแล้วงั้น
อืม
อืม
แสบบ่ครับ
อร่อยมากเลยค่ะ
ชอบหลายมากเลยนะ <laughs>
ไปแล้วว่าสิถามแต่ว่าแซ่บอยู่บ่อาหารลาว
แซ่บ
ก็แสบอยู่ครับคนก็แสบคือกัน
อืม
อุ๊ย
ได้กินนะบ่ผู้สาวลาว
จะซิมนะว่าเฟรม
เออ คนก็แซ่บว่าซั้น อิหยังคนก็เป็นตาแซ่บ
เหี้ย บ่ก็อยากชิมอยู่
บ่ได้ซิมดอก
บ่ เป็นหยัง
จัก คือกัน
หนูสั่งก่อน
อยากซิมอยู่น้องเฟรมปะมากินข้าวก่อนพี่น้องบัดนี้นะ
มันต้องมีสักวันแหละ
อืมผู้บ่าวกับผู้สาวอิสาเด้เนาะ
เนาะ อืม
อืม
อยากมีงานนำ
เฟรม บ่มักบ่แบบหน้าแบบยานี่
อุ๊ย
บ่
ก็น่ารักอยู่
ก็น่ารักอยู่
อย่าบินมาค่ะ อย่าบินมา สั่งแต่ตลกสิเกิน
เอ้ยกินข้าวแล้วกู ตอนนี้ก็กินข้าวแล้วแล้วเนาะพี่น้อง เบิดเป็นล้าน
เออนี่แหละ
เป็นเท่าแล้วคันนี้นะ กดสองบาท
ยามันดึงออกมาซะ
โอ้ย
หลอดปะเนาะ
อันนี้มันใหญ่เนาะ
เป็นก็โอยลงก็โอย
โอ้ยโอ้ยอยู่ บ่าวขอนหนึ่งโอ้ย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 
อ๋อวิมมาโทรศัพท์ไปต้น
สรุปเราไปนับเงินแบบว่า
นึกว่าพี่โบโบ
เบิดเป็นล้าน
หมดเป็นล้าน
ล้านสามล้านสามแสน
บ่ได้จ่ายโต๊ะผมที่ผมผมจ่ายเดี๋ยวเขานับกันอยู่บ่
เบิร์จักบาท บ่ได้จ่าย
เออ
นับรวมแค่กับกับกับ
ไก่ไก่
อ๋อโอเค ยันว่าเขานับรวมกับของผมยันว่ามันนั่น
พี่เกมเขา
ห้าแปดห้าเก้า
คาเฟ่
ตอนนี้เราก็มาถึงคาเฟ่อ่า ปากซองไฮแลนด์แล้วเนาะพี่น้อง โอ้ยอยากสัมผัสอากาศเย็นๆจังเลย ไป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 
คาเฟ่อิน
เย็นเหรอ
แม่คาเฟ่ปักซอง โอ้คือหนาวแท้
อยู่นี่มันสูงกว่าหมู่
อันลงไปถ้าเห็นหลอกลำโพงบ่แนะนำไปจับเด้อเห็นมันงามๆน่ะเพราะว่ามันมีพิษ อ่าเนี่ยเนี่ยแถวนี้แหละเพราะว่ามันมีพิษบ่อยากให้ไปจับ
อันนี้เขาเอิ้นมาหลอกลำโพงเนาะนี่นะ เออ ไป ลมพัดส่งผมจนปลิวไปเนาะ
เย็นขนาดเลย
มีไผเอากาแฟบ่
กินมาเบิดละ
ของน้ำสายมือแล้วจ้า เอา
ตัวนี้ตัวนี้
ถ่ายจากที่ไหน
ตัวสองร้อยเมตร
เอากับคนมันหลอก พากันขึ้นมาถ่ายรูปอยู่นี่พี่น้อง อากาศเย็นๆเนาะ เดี๋ยวจะกินกาแฟแล้วก็จะไปน้ำตกตาดตายึกเสือแล้วก็อันนี้ ก็กลับบ้าน ไป
ไปเห็นไป
ไป คือกัน
บอกชื่อนะพอ
ได้รูปครบแล้วบ่
ผมนะครับ ยังออกของยิ้มแก้ว
อ้าว คิดว่า พี่น้องตอนนี้เรามาอยู่ที่น้ำตกตาดคูเนาะ หลังจากอันไปแวะกินกาแฟก็เลยว่าทางเข้าไปตาดตะยึกเสือหั้นนะ ก็เลยมาแวะตาดคูก่อน แต่ว่าตาดคูอยู่พู้นแหละ เราบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งซะเนาะพี่น้อง ผู้ใดอยากเบิ่งว่าตาดคูเป็นจั่งใดก็เบิ่งในช่องสาวตีบสาวอาเด้อ ให้น้องเพิ่นถ่ายเนาะ คลิปนี้เราสิเบิดเพียงส่ำนี้แหละพี่น้อง อาจจะบ่มีหยังหลายเนาะมื้อนี้แบบเพลียๆแหน่รอบเบิดมื้อพี่น้องเอ้ย <laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้าพ่อแม่พี่น้อง บ๊ายบาย